Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวดีๆของค่ำคืนนี้ อาจจะมีเรื่องที่ไม่ดี แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากศิลปินของเรานะคะ เกิดขึ้นจากกลุ่มแอนตี้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่มันเป็นข่าวไอ้ก็ต้องนำมาเล่าให้ฟังกันนะคะ อยู่ที่การในค่ำคืนวันนี้ค่ะ ยี่สิบหก กรกฎาคมแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆ ถ้าหากว่ามันไม่มีเรื่องราวของวิกฤตไวรัสโควิดแบบนี้ เราคงจะมีความสุขกันสำหรับชาวไทยค่ะ เพราะว่าเราได้เหรียญทองกีฬาโอลิมปิกจากกีฬาเทควันโดอย่างที่ทราบกัน ก็ขอแสดงความดีใจกับน้องเทนนิสด้วยค่ะ เก่งมากๆเลย นี่เราก็ติดตามลุ้นกันอยู่ตลอด และขอบคุณโค้ชเชด้วยค่ะ จากเกาหลีใต้ที่ปักหลักอยู่ที่ไทยมานาน ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและทำให้ชาวไทยเรามีความสุขขึ้นมาได้ ชุ่มชื่นหัวใจขึ้นมานิดนึง ถ้าหากว่ามันไม่มีโรคระบาดนะคะ เราจะสนุกมากกว่านี้กับการเฉลิมฉลองเหรียญทองกีฬาโอลิมปิกของเรา ในช่วงสายๆวันนี้ทางด้านของ account ต่อต้านข่าวปลอมของ XiaoZhan เซียวจ้านสตูดิโอนะคะ ก็มีอัพภาพภาพนี้ขึ้นมา ตรงนี้ก็วอนถูกฟ้องอีกแล้วค่ะ มันก็ต้องเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะว่ามันสร้างความเสียหายและการเข้าใจผิดในฐานของการหมิ่นประมาทจริงๆนะคะ รวมถึงเรื่องราวของจิตใจด้วย เสียหายเรื่องงานไม่พอ เสียหายเรื่องราวของจิตใจ เสียหายภาพลักษณ์มันเสียไปเยอะจริงๆ ล่าสุดวันนี้ account ต่อต้านข่าวลือข่าวปลอมของเซียวจ้านก็มีอัพเรื่องราวของข่าวลือนี้ พร้อมประทับข้อความที่ว่าปลอม เนื่องจากว่ามีคนไปสร้างข่าวลือนะคะ ในประเทศจีนเขาว่าเด็กที่เซียวจ้านอุ้มอยู่ที่เราเห็นในภาพนั้น เป็นลูกของเซียวจ้าน เป็นลูกลับๆของเซียวจ้านกับพี่ผู้จัดการส่วนตัวคือคุณจางจิ้ง ซึ่งมันก็ไม่เป็นความจริงเลยนะคะสำหรับข่าวข่าวนี้ รูปรูปนี้เป็นรูปที่ประมาณปีที่ผ่านมาค่ะ และเด็กที่เซียวจ้านอุ้มอยู่ก็มีหลายความเห็นด้วยกัน บางคนก็บอกว่าเป็นลูกของเพื่อนที่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ บางคนก็บอกว่าเป็นนักแสดงเด็กค่ะที่อยู่ในละครโควิด Hero in Harm's Way ที่เซียวจ้านนั้นได้ร่วมแสดงในบทบาทของไช่ติงค่ะ แต่ไม่ว่าน้องคนนี้จะเป็นลูกของใครนะคะ ยังไงก็ไม่ใช่ลูกของเซียวจ้านอย่างแน่นอนที่สุด account ต่อต้านข่าวปลอมของเซียวจ้านสตูดิโอเขาก็อัพในวันนี้เลยว่ามันปลอม เขาอัพภาพมาแล้วก็มีข้อความด้วยนะคะว่าศิลปินมีความรักเหรอปลอมนะ ศิลปินแต่งงานลับๆมีลูกแล้วปลอม เด็กที่อยู่ในอ้อมอกคือลูกของเพื่อนสมัยเรียนของศิลปิน การเผยแพร่เปิดเผยความลับ รูปภาพความเป็นส่วนตัวเป็นเรื่องที่น่าอับอาย นอกจากนั้นใต้โพสต์โพสต์นี้เซียวจ้านสตูดิโอก็ยังมีแจ้งเรื่องราวของการโอนเงินบริจาคด้วยที่สะกดชื่อไม่ครบค่ะ จนเป็นสาเหตุให้กระทบกับเซียวจ้านเขาก็แจ้งด้วยนะคะว่าแคชเชียร์ที่มีปัญหาในการโอนเงินนั้นถูกไล่ออกแล้ว แล้วก็ขออภัยอย่างจริงใจต่อศิลปินและทุกคนสำหรับผลเสียและข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการโอนเงินบริจาคครั้งก่อนของศิลปิน ในอนาคตทั้งหมดสตูดิโอจะมีรายละเอียดมากกว่านี้ และขอโทษอีกครั้ง ขอบคุณ account ต่อต้านข่าวลือของเซียวจ้านด้วยที่นำมาเผยแพร่ให้เราได้ทราบกันค่ะ ตอนนี้แอนตี้แฟนก็ยังเล่นกันไม่เลิกนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น ก็ขอให้ฟ้อง เพราะว่าเราเองเป็นแฟนคลับของเซียวจ้าน เราอยากให้เซียวจ้านฟ้องให้หมดค่ะ ปีนี้มีอะไรเกิดขึ้นเซียวจ้านฟ้องอย่างเดียวเลยนะคะ ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ก็มาที่กิจกรรมของเรากันบ้างสำหรับเราชาวกูซูวันที่ ห้า เดือนหน้านี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดของหวังอี้ป๋อแล้ว เราก็มาร่วมกันทำอะไรดีๆ เพื่อที่จะ birthday ให้กับอี้ป๋อกันนะคะสำหรับการร่วมสนุกค่ะ birthday project ของหวังอี้ป๋อกับช่อง GuSu Land ของเราก็ง่ายมากๆเลยค่ะเราชาวกูซูทุกคนสามารถที่จะร่วมกิจกรรมนี้ได้แบบง่ายๆเลย เพียงแค่คุณส่ง fan art นะคะ การ์ดอวยพรวันเกิดให้กับอี้ป๋อคือทำขึ้นมาแล้วก็ส่งมาให้กับแอดนะคะ แอดจะแจ้งอีเมลไว้ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นคลิปความยาวอวยพรวันเกิดอี้ป๋อด้วยตัวคุณเองความยาวประมาณ สามสิบ วินาที เพียงเท่านี้เองค่ะ คุณก็จะได้ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับอี้ป๋อด้วยตัวของคุณเองผ่านช่อง GuSu Land แอดก็จะเปิดรับค่ะทั้งคลิปวิดีโออวยพรวันเกิดให้กับอี้ป๋อของคุณรวมถึงการ์ดต่างๆ ตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่ สาม สิงหาคมค่ะ ที่เราเห็นอยู่เป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ เนื่องในโอกาสครบรอบ สอง ปีละครเฉินชิงลิ่ง ทางด้านของ Official ปรมาจารย์ลัทธิมารเขาก็มีการจัดนิทรรศการขึ้นที่ปักกิ่ง คือชื่อนิทรรศการ The Anthem Chinese Style Art Exhibition ค่ะ จะมีขึ้นตั้งแต่ช่วงของวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาไปจนถึงช่วงของวันที่ สิบแปด สิงหาคมเดือนหน้าค่ะ ในงานก็จะมีทั้งภาพวาดนะคะ การจำลองฉากต่างๆที่สำคัญมีอุปกรณ์ประกอบฉาก อย่างที่เราเห็นก็จะมีดาบทั้งของเว่ยอูเซียนแล้วก็หลานวังจี เขาก็เปิดให้แฟนๆได้เข้าไปเก็บความประทับใจกันนะคะ งานนี้ก็จัดขึ้นที่ปักกิ่ง เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ดูนะคะ ต้องขอบคุณทางด้านของ Official ค่ะ ที่ได้เก็บภาพมาให้เราได้ชมกันพูดถึงซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารค่ะ ตัวละครที่เซียวจ้านั้นถ่ายทอดได้ดี และมีความเข้าอกเข้าใจราวกับว่าเขานั้นเป็นเว่ยอูเซียนจริงๆ เซียวจ้านเคยเขียนถึงเว่ยอูเซียนค่ะบอกว่ากำจัดคนชั่วช่วยเหลือผู้อ่อนแอไร้เรื่องละอายใจ เขายอมบอกคนทั้งใต้ล่าว่าตนทรยศตระกูลเจียง แต่ไม่ยอมทรยศต่อพี่น้องตระกูลเวิร์นที่ดีต่อเขา และก็ไม่ยอมให้น้องชายและพี่สาวของตนที่สนิทสนมกันดังพี่น้องต้องมามัวหมอง เพราะว่าตัวเขาถูกคนอื่นนินทาลับหลัง เขาไม่เข้าใจ เปล่าเลย เขาเข้าใจดีกว่าใคร ว่าเมื่อตัดสินใจทำเรื่องนี้แล้ว ก็ไม่มีทางที่จะหันหลังกลับ แล้วเหล่าชาวยุทธจะทนคนแปลกแยกเช่นนี้ได้ยังไง จากนี้ไปเขาต้องถูกละทิ้งโดยคนทั้งโลก คำสัญญาของสามพี่น้องจากท่าเรือสตาบงกฎการเดินสู่ความมืดบนไม้กระดานแผ่นเดียว ในปีที่เขาถูกเหยียบย่ำ ในความมืดนั้นเขายังเป็นแค่เด็กหนุ่มอายุเพียงสิบกว่าปีเท่านั้น หนทางที่สว่างไสวใครเล่าจะไม่อยากเดิน ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยาก แต่เป็นเพราะว่ามันไม่ใช่คำถามที่มีตัวเลือก ที่เขาทำได้เพียงแค่ยืนหยัดต่อสู้กับคำวิจารณ์จากคนทั้งโลก ทำลายชื่อเสียง ถูกใส่ร้ายป้ายสี เพื่อพิทักษ์คำสาบานและปณิธานแรกที่เริ่มต้นด้วยชีวิต หลานจ้านและศิษย์พี่คือแสงสว่างในความมืดมิด เป็นเพียงแสงสว่างเดียวที่สามารถส่องแสงให้ไม้กระดานแผ่นนี้ได้ ใช่แล้ว สุดท้ายเขาก็ยังยิ้ม เพราะในสุดท้ายเขาก็ได้พบแสงสว่างที่รอคอย ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ถ้าหากพวกคุณได้พบกับเขาอีกครั้ง หวังว่าพวกคุณจะกอดเขาบอกกับเขาว่าเจ้าเป็นคนดีมาก คุณธรรมของผู้กล้าที่เจ้าปกป้องไว้นั้นไม่ได้สูญเปล่า ไม่ต้องเดินไปมาในความมืดอีกแล้ว เพราะเจ้าคือสิ่งที่เจิดจ้าที่สุด ได้อ่านแล้วจะร้องไห้เลยนะคะ สิ่งที่ XiaoZhan เขียนถึงเว่ยอูเซียนค่ะ แบบมีความเข้าเข้าใจตัวละครตัวนี้แบบถึงที่สุดก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไม XiaoZhan ถ่ายทอดออกมาได้ดีขนาดนี้ทำให้เรารักตัวละครตัวนี้มากจริงๆสำหรับตัวแอดเองค่ะเว่ยอูเซียนหรือว่าเว่ยอิงต้องถือว่าเป็นตัวละครเมนเป็นพระเอกที่ชอบมากที่สุดค่ะ WAngYiBo ตอนนี้กลายเป็นฮีโร่แห่งเหอหนานไปแล้วและเป็นความภาคภูมิใจของเมืองแห่งดอกโบตันอย่างเมืองลั่วหยางที่เป็นบ้านเกิดของ WAngYiBo แล้วก็อยู่ในมณฑลเหอหนานค่ะ จากภารกิจที่ลงไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยความทุ่มเทเป็นจิตอาสา ช่วยทั้งเด็กคนชราสุนัขน้องหมาน้องแมว คือน่ารักมากจริงๆค่ะแล้วก็ทุ่มเทมากๆ WAngYiBo ทำแบบสุดความสามารถและวันนี้ feedback กลับมาแบบสุดๆไปเลยค่ะทุกคนชื่นชม ทุกคนเห็นว่าอีป๋อนั่นคือศิลปินพลังบวกทางด้านหูนานทีวีก็มีอัพภาพเซตนี้ด้วยค่ะ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ พร้อมว่าความที่บอกว่าบริจาคเงินและสิ่งของในช่วงแรก มุ่งหน้าสู่พื้นที่ประสบภัยในช่วงแรก เขามีใจที่เปล่งประกายและกระตือรือร้นในฐานะศิลปินที่มาจากเหอหนานกลับถึงบ้านเกิดก็ทำสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้อย่างเต็มที่ เป็นความรักที่เขามีต่อบ้านเกิดอย่างสุดใจ WAngYiBo นายยอดเยี่ยมมาก คลิปที่เราเห็นค่ะ WAngYiBo ก็มีอุทิศตนแบบเต็มที่นะคะ ช่วยน้องๆ ช่วยทั้งเด็กช่วยทั้งคนชราค่ะ แจกข้าวของให้กับผู้ประสบภัยอย่างพื้นที่ลุยน้ำแบบสุดๆ แล้วก็มีอาการเหนื่อยล้าในช่วงที่กลับมาด้วย กลับมาก็มาทำงานต่ออีกนะคะทางด้านของคุณหานหงค่ะ มีโพสต์ถึง WAngYiBo แล้วก็หน่วยงานที่ร่วมเดินทางในครั้งนี้ด้วย คุณหานหงก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องพูด แต่ว่าเราจะรักษาสิ่งที่เราทำได้ดีนั้นต่อไป เราจะปรับปรุงหากว่ามีข้อบกพร่อง ตัวฉันเองนั้นก็ไม่ใช่นักบุญ ไม่ใช่ซูเปอร์แมน หรือว่าพระผู้ช่วยให้รอด ฉันเป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่รักชีวิต แต่ว่าฉันนั้นเต็มใจที่จะมอบความสามารถทั้งหมดของฉันอย่างนอบน้อม เพื่อผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือบนโลกนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณที่เพื่อนๆเป็นห่วงฉัน ร้องไห้กับฉัน และหัวเราะไปกับฉัน ในช่วงท้ายก็มีขอบคุณ WAngYiBo ด้วย คุณหานหงบอกว่าขอบคุณ WAngYiBo ที่เขาเคียงข้างฉันตลอดในการเดินทางเลย เขากล้าหาญมากๆ เขาทำหน้าที่ไปอย่างเงียบๆ เช็ดน้ำตาอย่างเงียบๆ หัวใจของเขามันอบอุ่นมากจริงๆ เขาทำให้ฉันรู้สึกประทับใจ แล้วก็ account ของทางด้านบ้านเกิดอีป๋อนะคะ อย่างลั่วหยางค่ะ ก็มีอัพภาพนี้ของอีป๋อด้วยจากด้านหลังคือเป็นภาพเสื้อผ้าที่อีป๋อนั้นใส่ออกไปทำการกุศลค่ะ และพร้อมข้อความที่บอกว่าเด็กหนุ่มที่มาจากเหอหนานตอนนี้กลับบ้านท่ามกลางพายุฝน ในเวลานี้ไม่ใช่ดาราดังอะไรทั้งนั้น แต่เป็นเพียงอาสาสมัครที่กระตือรือร้นคนหนึ่งที่ไปยังพื้นที่แถวหน้า เสี่ยวหวังจากลั่วหยางทำให้กระแสคู่ควรกับพลังบวกสื่อทั้งเมืองลั่วหยางรู้สึกภูมิใจต่ออาสาสมัครที่ไปยังพื้นที่แนวหน้าทุกคน พูดถึงเรื่องราวของการทำการกุศล WAngYiBo เคยให้สัมภาษณ์กับทางด้านของ People Magazine ด้วย ตอนที่เขาได้ลงไปทำการกุศลกับคุณหานหงค่ะ ในครั้งที่ผ่านมา อีป๋อบอกว่าการทำสาธารณประโยชน์มันเป็นเรื่องที่มีความหมายมากๆครับ และพอผมไปถึงที่นั่นความรู้สึกสูงสุดก็คือการช่วยเหลือคนต้องการความช่วยเหลือ แม้ว่าผมทำได้ไม่มากพอ แต่ว่าเท่าที่ผมทำไปผมรู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆครับ บางคนก็คงจะเคยเห็นช่องนี้แล้ว แอดก็ไปอัพข่าวไว้บ้างค่ะ ก็คือแอดฝันไม่ตลอดว่าอยากจะเป็น reporter อยากเป็นคนรายงานข่าวบันเทิง ก็มีโอกาสที่จะได้ทำคลิปเอาไว้ไม่เยอะเนื่องจากว่าเวลาน้อย ก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ไปกดติดตามค่ะช่อง Asian Spicy ไม่แน่ว่าอาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะใช้ชื่อช่องว่าอะไรดี แอดก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนฝันของแอดนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ กด sub ช่วยแอดด้วยนะคะสำหรับที่